สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนตกยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลบ้านด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เตรียมถุงทรายไว้ครบเลยอ่ะมาพูดกันถึงเรื่องของดูแลสุขภาพมีหลายคนถามฝนนะคะว่าตู้อบ เอส จี เป็นยังไงใช้ดีจริงหรือเปล่า ใช้จริงไหมก็บอกเลยนะคะว่าใช้ดีจริงแล้วก็ใช้อยู่จริงใช้ทั้งบ้านเลยนะคะ ซึ่งตู้อบ เอส จี เนี่ยเขาช่วยเราหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของเอ่อเบิร์นไขมันเผาผลาญแล้วก็ช่วยให้เราออกกำลังกายได้แบบไม่ต้องใช้กำลังหรือใช้แรงที่หนักนะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังทำกายภาพบำบัดอยู่ หรือว่าใครที่ออกกำลังกายหนักๆไม่ได้นะคะ หรือว่าใครที่ขี้เกียจออกไปเดินออกกำลังกายข้างนอกนะคะ ก็สามารถนั่งสบายๆในตู้อบ เอส จี เหมือนได้ออกกำลังกายนะคะ ซึ่งตู้อบ เอส จี ของเราเนี่ยจะให้ความร้อนที่เสถียรมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบ Far Infrared นะคะ ซึ่งจะควบคุมอุณหภูมิได้ที่ปลายนิ้วมือของเราเลยนะคะ การใช้งานก็สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ ใช้ได้ทุกที่นะคะ นี่ฝนก็คือออกมาอบนอกบ้านเพื่อที่เราจะได้แบบชมนกชมไม้ไปด้วยนะคะ ซึ่งการทำงานก็คือเพียงแค่เสียบปลั๊กเท่านั้นเอง แล้วก็กดปุ่ม power ปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็เลือกอุณหภูมิและตั้งเวลาได้ตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าสำหรับฝนแล้วก็จะอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีก็ได้ เอาที่ร่างกายของเราแบบ มีความสุขกับจุดไหนประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้นั่งนานเกินไปกว่านี้นะ เดี๋ยวคุณจะเสียเหงื่อมากจนเกินไป ซึ่งด้านในนะคะ ด้านในเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง แล้วก็จะมีฉนวนนะคะ เป็นไฟอินฟราเรดอยู่ข้างในทำให้ เราเนี่ยได้รับอุณหภูมิที่คงที่นะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ซึ่งตู้อบ เอส จี นะคะ เป็นเจ้าแรกนะคะที่ได้รับอย.ด้วย เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพแบบเขาเรียกว่าแบบชิลๆที่บ้านนะคะ สามารถเลือกตู้อบ เอส จี ของเราได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าตู้อบ เอส จี ดีที่สุดค่ะ